ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในวันที่ 23 ธันวาคมปี 2568 ไปจนถึงพฤษภาปี 69 เนี่ย มันเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนที่ 9 และ 12 ยกเข้าจุดที่ 3 ปีแห่งการเปิดเส้นทางใหม่ และการตื่นรู้ครั้งยิ่งใหญ่ คุณรู้ไหมครับว่าบางช่วงเวลาของชีวิตมันไม่ใช่เรื่องของการลงแรงมากขึ้น แต่มันคือเรื่องของการเปิดประตูใหม่ ปีที่ช่วงเนี้ยใกล้ๆเนี้ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือดาวแห่งการขยายการเติบโตและปาฏิหาริย์ย้ายเข้าสู่ภพที่ 3 ของคนเกิดราศีเมษนี่ไม่ใช่การเปลี่ยนแค่โชค แต่มันคือการเปลี่ยนเส้นทางทั้งหมดของจิตใจคุณ นะเพื่อจะเข้าใจดาวพฤหัสนะ ผมจะบอกว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่า เจ้าเรือนที่ 9 คือความรู้สูงครูโชคใหญ่ การศรัทธาการต่างประเทศ ผู้อุปการะ และเจ้าเรือนที่ 12 คือการปล่อยวางกรรมเก่า การเยียวยาความลับและความในใจ เมื่อดาวแห่งการขยายและการมองไกลมารวมพลังกันในเรือนที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การเชื่อมต่อความรู้การคิด มันหมายถึงปีนี้โลกภายในคุณจะถูกเปิดออก และโลกภายนอกจะขยายตามไปด้วยฉะนั้นนะครับเรือนที่3เนี่ยของคนราศีเมษคือความคิดไอเดียการเจรจาการเขียนการพูดสื่อสารพี่น้องเพื่อนร่วมทีม การเดินทางใกล้ๆการเรียนรู้สั้นๆนะพฤหัสจะขยายสิ่งเดียวนี้ให้เกิดสิ่งดีๆ นะเช่นความคิดดีขึ้นไอเดียดีขึ้นการเจรจาดีขึ้นการเขียนการพูดการสื่อสารมีมุมประสบความสำเร็จพี่น้องเพื่อนร่วมทีมมีคนดีๆเข้ามาใกล้ชิดการเดินทางติดต่อการเรียนรู้ต่างๆประสบความสำเร็จนะพฤหัสจะขยายทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับที่แปลไปแต่ต้องจำไว้ว่าดาวคือ พลังของเรือนที่9และ12เนี่ยมันมาด้วยมันแปลว่าการขยายแบบลึกและมีความหมายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นตรงๆกับชาวราศีเมษผมจะเล่าให้เห็นภาพ1คุณจะคิดเยอะขึ้นแต่คิดได้ไกลขึ้นแบบน่าอัศจรรย์ มันเหมือนสมองเปิดโหมดใหม่ไอเดียที่ไม่เคยคิดจะโผล่มา และมันจะไปได้จริง2พูดแล้วมีคนเชื่อมากขึ้นพฤหัสคือศรัทธาเรือนที่3คือการพูดนี่คือปีที่ขายดีขึ้นเจรจาแม่นขึ้นเสนอโปรเจกต์แล้วผ่านง่ายขึ้นคนฟังเห็นด้วยมากกว่าเก่าพฤหัสมันเป็นจุดศาสตร์ช้าเนี่ยอยู่ในเรือนที่3เนี่ยศาสตร์ช้าคือการเจรจาทุกประเภทใครทำงานด้านการติดต่อตัวการตัวแทนมีความสำเร็จนะ3เริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่เปลี่ยนชีวิตเพราะพฤหัสคือครูคุณจะได้เปิดประตูแห่งความรู้ใหม่แบบไม่ตั้งใจเช่นเรียนทำธุรกิจเรียนทักษะด้านออนไลน์เรียนภาษาเรียนด้านจิตวิญญาณด้าน mindset ซึ่งท้ายสุดมันจะเปลี่ยนเส้นทางจริงๆ 4 ได้เดินทางเปลี่ยนมุมมองชีวิตแม้เป็นการเดินทางใกล้ๆแต่จะกลับมาพร้อมแรงบันดาลใจใหญ่ 5 ความสัมพันธ์กับพี่น้องหรือเพื่อนสนิทดีขึ้นไกลเกลี่ยเรื่องค้างคาหรือกลับมาคุยกันดีอีกครั้งอย่างไม่น่าเชื่อ 6 คิดความคิดที่ติดมานานคลายออกเพราะดาวพฤหัสนะฮะคือดาวของการให้อภัยและการปล่อยวางปีช่วงเนี่ยสั้นๆเนี้ยตั้งแต่23ธันวาปีเนี้ยไปจนถึงพฤษภาปีหน้า คุณจะปล่อยความคิดลบๆออกได้ง่ายขึ้นแทนที่ด้วยแรงบันดาลใจและเป้าหมายที่ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม นะต้องบอกว่านี่คือหัวใจสำคัญที่สุดของการอ่านดวงให้ครั้งนี้เนี่ยผมจะอ่านผสมให้ฟังหรือว่าเจ้าเรือนที่9เข้าภพที่3คือความเชื่อความรู้เข้าไปกระตุ้นภพการสื่อสารและความคิดเป็นปีที่คำพูดมีพลังปีของการเป็นครูโดยไม่ตั้งใจปีที่พูดอะไรแล้วเปลี่ยนชีวิตคนได้นะบางคนจะถูกเชิญไปเป็นผู้สอนวิทยากรหรือทำคอนเทนต์แล้วดังพูดความจริงแล้วคนฟังธุรกิจโตเพราะการพูดการเจรจาเจ้าเรือนที่12ก็เข้าภพที่3นะเป็นเรือนแห่งการปิดฉากและกรรมที่ต้องปล่อยวางความคิดเก่าๆจะหายไปความกังวลลดลงนะ คนโทอีกจะหายจากชีวิตความคิดสร้างสรรค์เปิดแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมีบททดสอบด้านมิตรภาพด้านเครือข่ายด้านเพื่อนฝูงถ้าดีจะคอนเน็กกันต่อถ้าไม่ดีเลิกคบหามีเครือข่ายใหม่เข้ามา บางคนได้ปิดหนี้ปิดคู่แข่งปิดเรื่องคาใจปิดความคิดลบในหัวและเริ่มต้นบทใหม่ของความคิด ผลดี พูดแล้วมีน้ำหนักการค้าการติดต่อดีมากเรียนรู้อะไรได้เร็วผิดปกติได้เพื่อนใหม่ที่ส่งเสริมได้โอกาสไปเรียนต่ออบรมหาความรู้ที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้แรงบันดาลใจแบบต่อเนื่อง นะ ผลที่อาจจะไม่ดีบ้าง ที่ท้าทายคุณคิดเยอะเกินฟุ้งซ่านมีโอกาสขยายการเดินทางเยอะจนเหนื่อยคือพวกเราเป็นปะอยู่จุดนี้จับหลายอย่างเกินไปจนกระจัดกระจายระวังคำพูดแรงโดยไม่ตั้งใจเมษไฟแรงอยู่แล้ว คานจุงนักจิตวิเคราะห์ระดับโลก เขาบอกว่า พฤหัสเข้าเรือนที่3จะช่วยให้ความคิดลึกๆของคุณถูกเปิดเผยคุณจะเข้าใจตัวเองแบบไม่เคยเข้าใจมาก่อน เพราะนั้นเรือนที่3คือนิสัยประจำวันมันมีคำพูดของเจมส์เคียร์เขากล่าวไว้ว่าปีนี้เปลี่ยนวันละนิดชีวิตคุณจะเปลี่ยนทั้งระบบ อย่างโจเซฟเคมเบลเขาบอกว่าปีนี้คุณจะเจอเส้นทางที่ถูกจริตหัวใจอย่างลึกซึ้งเพราะนั้นนะครับ คุณควร confirm พลังงานให้ผมหน่อยใต้วิดีโอเพื่อรับพลังพฤหัสในจุดที่3คำพูดของฉันมีพลังความคิดของฉันเป็นแสงและฉันกำลังเปิดประตูเส้นทางใหม่ที่จักรวาลเตรียมไว้ให้ฉันฉะนั้นนะครับปีนี้ไม่ใช่ปีที่คุณต้องวิ่งให้เร็วกว่าใครแต่เป็นปีที่คุณต้องคิดให้ไกลกว่าเดิมเมื่อพฤหัสดาวแห่งการขยายสุดขอบจักรวาลย้ายเข้าสู่เรือนแห่งสหัชชะคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคุณจะพูดได้ไกลขึ้นคิดได้กว้างขึ้นและเริ่มต้นได้ใหญ่กว่าเดิมนี่คือปีที่คุณจะรู้ตัวว่าทุกเส้นทางเริ่มต้นที่ความคิดและทุกการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่คำพูดของคุณ ถ้าคุณเกิดราศีเมษนะครับอย่าลืมส่งต่อคลิปนี้ชาวราศีเมษเนี่ยเป็นราศีไฟที่เก่งที่สุดเวลาเริ่มต้นแต่พังที่สุดเวลาทำต่อเนื่องและนั่นคือเหตุผลที่เงินคุณขึ้นเร็วลงเร็วเหมือนชีวิตไม่มีความเสถียร ตามความสามารถของคุณเลยราศีเมษนะฮะมักลงมือก่อนคิดเป็นคนพลังงานสูงแต่ใจร้อนนะครับเลยมักซื้อเร็วลงทุนเร็วเชื่อเร็วตัดสินใจเร็วแล้วค่อยมานั่งเสียใจทีหลังเงินที่หายไปส่วนใหญ่ไม่ใช่เพราะดวงไม่ดีแต่เพราะเมษใจร้อนเกินเหตุนั้นราศีเมษเนี่ยหาเงินเก่งนะครับแต่ระบบเงินเป็นศูนย์ไม่แบ่งเก็บไม่กันเงินไม่คุมรายจ่ายหาได้มากใช้มากขึ้นเหนื่อยมากอยากชดเชยตัวเองด้วยการใช้เงินผลคือรายได้เยอะแต่เงินไม่เหลือหรือบางคนเนี่ยนะครับเมษเนี่ยเป็นราศีที่สู้สุดตัวแต่ปัญหาที่ทำให้เงินไม่พุ่งคือคุณโฟกัสผิดจุดทำงานเยอะแต่งานไม่ดันรายได้ทำงานหนักแต่ไม่ทำงานที่ขยายอนาคตใช้พลังเกินร้อยแต่พลังนั้นไม่ถูกทิศ เมษเลยเหมือนเหนื่อยฟรีนะครับฉะนั้นเมษต้องการผลลัพธ์เร็วพออะไรช้าก็เบื่อพออะไรต้องรอก็ทิ้งพออะไรต้องอดทนไม่เอานี่แหละคือสาเหตุที่เมษรวยเร็วแต่ไม่รวยยาว นะฮะราศีเมษเนี่ยนะครับคุณเคยรู้สึกไหมว่าคุณควรจะรวยมากกว่านี้แต่ชีวิตมันเหมือนมีอะไรสักอย่างมาดึงเอาไว้ตลอดเวลานะฮะนี่เพราะนี่คือแพทเทิร์นการเงินของราศีเมษจริงๆข่าวดีราศีเมษเป็นราศีที่เปลี่ยนนิสัยได้เร็วที่สุดถ้าคุณรู้กฎที่ตรงกับพลังงานของตัวเอง ฉะนั้นเมษต้องการกฎที่กระชับชัดเจนและทำได้จริงและเห็นผลไวไม่ใช่อะไรยืดยาววุ่นๆและเมื่อคุณมีระบบเงินที่เหมาะกับราศีไฟแบบเมษเงินมันจะวิ่งเข้าหาคุณแบบรุนแรงกว่าทุกคนเพราะนั้นเหมือนนักเรียนผมคนนี้อายุ35ปีตกงานไม่มีเงินไม่มีความหวังเขาเริ่มทำตามกฎเพียงไม่กี่ข้อแบบที่ออกแบบให้เข้ากับราศีของเขาโดยเฉพาะภายใน35วันเขาได้เงินก้อนใหญ่ก้อนแรก2ล้านบาททันทีเขาบอกว่าหนูไม่เคยคิดว่าชีวิตจะเปลี่ยนเร็วขนาดนี้แค่ทำตามกฎไม่กี่ข้อเท่านั้นฉะนั้นราศีเมษเนี่ยคุณเป็นราศีที่พุ่งเร็วที่สุดถ้าจูนพลังถูกทางคุณมีไฟคุณมีความกล้าคุณมีศักยภาพแต่คุณต้องมีกฎที่ถูกออกแบบมาสำหรับคุณไม่งั้นคุณจะเก่งแต่ยังไม่รวยแบบที่ควรเป็น ถ้าคุณอยากเป็นคนต่อไปที่จะชีวิตพุ่งเหมือนเคสผู้หญิงคนนี้นะครับได้เงิน2ล้านนะฮะ พิมพ์คำว่าเมษพร้อมมั่งคั่งแล้วผมจะบอกรหัสลับรหัสเงินของราศีเมษในคอร์ส100กฎ แห่งความมั่งคั่ง ทางการเงินของชาวราศีเมษ ที่จะพาคุณ นะฮะไปสร้างรายได้ในแบบของคุณนะฮะ พาคุณนะครับไปใช้รหัสราศีของคุณในการสร้างความมั่งคั่งนะฮะทักไปหาแอดมินพร้อมมั่งคั่งเนี่ยอย่างผู้หญิงคนเนี้ยเขาไลน์มาบอกเนี่ยก่อนเรียนหนูรู้สึกติดขัดทุกอย่างงานไม่ไปเงินไม่เข้าชีวิตเหมือนหมุนวนไม่จบคอร์สนี้ไม่ได้มาให้ความรู้แต่มารื้อโปรแกรมเก่าในหัวของหนูที่หนูยอมปล่อยตัวตนเก่าที่กลัวชีวิตหนูเปลี่ยนทันทีคนใหม่เข้ามางานใหม่เข้ามารายได้ใหม่เข้ามามันเกิดขึ้นจริงและมันเกิดขึ้นเร็วมากมอบของขวัญปีใหม่ในปี 2569 ให้กับตัวเอง โดยใช้คอร์สนี้ เปลี่ยนฐานะทางการเงินคุณ